สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับ การสมัครเรียน โรงเรียนบุญวัฒนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทห้องเรียนทั่วไปนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะให้รายละเอียดและก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการสมัครรวมทั้งเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับเพื่อให้ผู้ปกครองนั้นได้รับทราบเป็นเบื้องต้นนะครับในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองรับชม ตลอดเวลาในช่วงของการนำเสนอนี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับการรับนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบห้องเรียนทั่วไปนะครับโรงเรียนบุญวัฒนาก็ยังเน้นย้ำนะครับในเรื่องของความโปร่งใสเป็นธรรมนะครับการตรวจสอบได้นะครับแล้วก็การไม่มีการรับเงินบริจาคใดๆเพื่อแลกที่นั่งสำหรับนักเรียนนะครับ การรับสมัครนักเรียน ระดับชั้นม หนึ่ง นะครับประเภทห้องเรียนทั่วไปนะครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ โรงเรียนบุญวัฒนาเปิดรับนักเรียนห้องเรียนทั่วไปจำนวน สิบสาม ห้องเรียนนะครับห้องเรียนละ สี่สิบ คนรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบ คนนะครับซึ่งเราจะแบ่งนักเรียนนั้นออกเป็น สอง ประเภทได้แก่ นักเรียนในเขตพื้นที่บริการนะครับ ในเขตพื้นที่บริการก็คือพื้นที่ สิบหก ตำบลที่โรงเรียนประกาศในประกาศการรับนักเรียนนะครับซึ่งเราจะรับจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบ คนโดยการสอบคัดเลือกทั้งหมด ประเภทที่สองได้แก่นักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการนะครับเราก็จะรับจำนวน สองร้อยหกสิบ คนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองสังเกตได้นะครับว่าอัตราส่วนนั้นจะเท่ากันนะครับก็คือ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ แต่ในจำนวนนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการ สองร้อยหกสิบ คนนั้น จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือการสอบคัดเลือกจากนักเรียนทั่วไปที่สมัครเข้ามานะครับจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน จะมียอดสอบความสามารถพิเศษนะครับอีกจำนวน สามสิบห้า คนซึ่งโรงเรียนเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนั้นสมัครเข้ามาเพื่อทำการสอบคัดเลือกก่อนนะครับ และก็จะมีนักเรียนเงื่อนไขพิเศษตามประกาศสพฐนะครับอีกจำนวน สามสิบห้า คนนะครับรวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบ คน สำหรับความสามารถพิเศษนะครับ ที่เราจะประกาศรับสมัครในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามสิบห้า คนนั้นเราจะรับสมัครนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษดังต่อไปนี้นะครับ ความสามารถทางด้านทัศนศิลป์นะครับ วงโยธวาทิต ดนตรีและนาฏศิลป์ เราจะรับนักเรียนโควต้าความสามารถพิเศษจำนวน ยี่สิบ คน ความสามารถพิเศษด้านกีฬานะครับ ฟุตบอลและกรีฑานะครับ เราจะรับจำนวน สิบสอง คน และความสามารถพิเศษทางด้านทักษะวิชาการนะครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องได้รับรางวัลนะครับ มีผลงานในระดับชาติ หรือระดับนานาชาติ เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีหลักฐานแสดงถูกต้อง เราจะรับจำนวน สาม คนนะครับ รวมทั้งสิ้น สามสิบห้า คนครับ หลักฐานการสมัครนักเรียนรอบห้องเรียนทั่วไปนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะรับสมัครระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลักฐานประกอบไปด้วยใบสมัครนะครับ ซึ่งจะอยู่ในระบบการสมัครบนเว็บไซต์ของทางโรงเรียนนะครับ แล้วก็มีการแนบเอกสารหลักฐานที่แสดงว่านักเรียนกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ได้แก่ปพเจ็ดหรือปพหนึ่งนะครับ หลักฐานที่สามก็คือรูปถ่ายนะครับจำนวน หนึ่ง รูปนะขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ถ่ายมาแล้วไม่เกิน หก เดือนนะครับ ซึ่งจะติดลงในใบสมัครนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ เราจะใช้ของสำเนาทะเบียนบ้านนักเรียน บิดา มารดา หรือผู้ปกครองนะครับ ในกรณีที่บิดามารดาไม่สามารถหาสำเนาทะเบียนบ้านได้นั้น เราจะให้อนุโลมนะครับ ใช้สูติบัตรหรือใบเกิด แทนสำเนาทะเบียนบ้านของบิดามารดาได้เช่นเดียวกันนะครับ เอกสารทุกอย่างจะต้องรับรองสำเนาถูกต้อง และสุดท้ายก็คือสลิปการโอนเงินค่าดำเนินการสอบนะครับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เอกสารที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ จะต้องแนบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์รูปภาพนะครับ แล้วอัปโหลดเข้ามาในระบบสมัคร ถ้าหากว่าเอกสารไม่ครบถ้วนนะครับ จะถือว่าการสมัครนั้นไม่สมบูรณ์ครับ ที่เห็นอยู่ในจอนี้นะครับ ก็คือตัวอย่างนะครับ หนังสือรับรองผลการเรียนหรือว่าปพเจ็ดนะครับ ซึ่งโรงเรียนเดิมของลูกๆนั้นจะเป็นผู้ออกให้ แล้วก็มีสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็รูปถ่ายนะครับ รวมทั้งที่สำคัญก็คือสลิปการโอนเงินนะครับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทที่เป็นค่าดำเนินการสอบ สำหรับชั้นม สี่ นะครับ การสมัครห้องเรียนทั่วไปนะครับ เราจะมีการรับนักเรียนนะครับจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบ คนนะครับ แยกเป็นห้องเรียนทั้งหมด สิบสี่ ห้องเรียนนะครับ โดยมีแผนการเรียนดังต่อไปนี้ แผนการเรียนวิทย์คณิตนะครับจำนวน หก ห้องเรียน แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษจำนวน สาม ห้องเรียนนะครับ แผนการเรียนวิชาภาษาไทยสังคมธุรกิจจำนวน สอง ห้องเรียน และแผนการเรียนภาษาศาสตร์จำนวน สาม ห้องเรียน ซึ่ง สาม ห้องเรียนนี้ได้แก่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น การรับนักเรียนจำนวน ห้าร้อยหกสิบ คนนั้น สพฐ.กำหนดให้โรงเรียนทุกโรงเรียนทั่วประเทศนะครับ ต้องรับนักเรียนจาก ชั้นม สาม เดิมนะครับจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ก่อน ดังนั้น เราจึงมีนักเรียนม สาม เดิมนะครับ อยู่ในมือแล้วในขณะนี้จำนวน สี่ร้อยสี่สิบแปด คน การสอบจะสอบคัดเลือกจากนักเรียนทั่วไปนะครับ เพิ่มขึ้นอีกร้อยละยี่สิบ ก็คือจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คนนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนขอทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนะครับ ที่เห็นอยู่บนจอนี้นะครับ ก็คือแผนการเรียนนะครับที่เราสามารถรับได้นะครับ แผนการเรียนวิทย์คณิตนะครับ เรารับจำนวน สองร้อยสี่สิบ คน หก ห้องเรียนนะครับ เรารับโควต้าม สาม เดิมไว้แล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน ดังนั้นจะรับเพิ่มเติมได้อีก สี่สิบแปด คน ส่วนแผนการเรียนที่สองนะครับ คณิตอังกฤษนะครับ แผนการรับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สาม ห้องเรียนนะครับ โควต้าม สาม เดิมที่เรารับไว้แล้วจำนวน เก้าสิบหก คน ดังนั้นจะต้องสอบเข้ามาอีกจำนวน ยี่สิบสี่ คนนะครับ ส่วนภาษาสังคมธุรกิจซึ่งเป็นแผนที่สามนั้น แผนการรับนักเรียนของเราจำนวน แปดสิบ คนนะครับ เปิด สอง ห้องเรียน ตอนนี้เรารับโควต้าม สาม ไว้แล้ว หกสิบสี่ คน จึงเหลือที่นั่งอีก สิบเจ็ด ที่นั่งในการสอบคัดเลือกทั่วไปเข้ามานะครับ ส่วนแผนภาษาศาสตร์นะครับ ทั้ง สาม ภาษานะครับ เรารับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ห้องละ สี่สิบ คนนะครับ ตอนนี้เรารับไว้แล้วจำนวน เก้าสิบหก คนนะครับ ซึ่ง เก้าสิบหก คนนี้ก็จะแยกออกเป็นภาษาอังกฤษ สามสิบสอง คน ภาษาจีน สามสิบสอง คน และภาษาญี่ปุ่น สามสิบสอง คน จึงเหลือที่นั่ง สำหรับรับนักเรียนทั่วไปอีกจำนวนภาษาละ แปด คนเท่านั้น แต่ตัวเลขที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่เราแจ้งขออนุมัติไปกับเขตพื้นที่ แต่โดยความเป็นจริงแล้วเราจะสามารถรับนักเรียนได้สูงกว่านี้นะครับ เพราะว่าบางครั้งโควต้าม สาม ของนักเรียนนั้นที่สมัครสอบเข้ามาอาจจะมีการสละสิทธิ์ ก็ขอให้ผู้ปกครองนั้นพิจารณา ตัดสินใจนะครับ ให้กับลูกหลานให้ดีว่าจะเลือกสมัครในแผนการเรียนใดนะครับ หลักฐานการรับสมัครของนักเรียนชั้นม สี่ นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนั้น หลักฐานประกอบไปด้วยนะครับ หนึ่ง ใบสมัครนะครับ ที่ปรากฏอยู่บน เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ในระบบการรับสมัครนะครับ แล้วก็เอกสารที่แสดงว่านักเรียนกำลังเรียนอยู่ชั้นม สาม นะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้แก่ปพเจ็ด นะหรือว่าในกรณีที่เรียนจบแล้วนะครับ ก็นำปพหนึ่ง มาใช้ประกอบการสมัครได้ รูปถ่ายชุดนักเรียนขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับซึ่งจะต้องติดอยู่ใน ใบสมัครนะครับแล้วก็สลิปการโอนเงินค่าดำเนินการสอบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับทั้งหมดนี้ก็จะต้องอัปโหลดเข้ามาในระบบเท่านั้นนะครับ สำหรับเงื่อนไขพิเศษนั้นประกอบไปด้วย ห้า ข้อดังกล่าวนะครับข้อที่หนึ่งได้แก่นักเรียนที่อยู่ในความอุปการะของผู้บริจาคที่ดินหรือผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดตั้งโรงเรียนบุญวัฒนา เงื่อนไขที่สองนะครับนักเรียนที่เป็นผู้ยากไร้และด้อยโอกาสนะครับโดยโรงเรียนนั้นจะรับเฉพาะนักเรียนที่พิการทางด้านสายตาเพื่อเรียนร่วมกับนักเรียนปกติเท่านั้น เงื่อนไขที่สามนะครับนักเรียนที่เป็นบุตรผู้เสียสละชีพเพื่อชาตินะครับและผู้ที่ประสบภัยพิบัติอย่างรุนแรงซึ่งจะต้องมีหลักฐานนะครับประกอบและรับรองนะครับจากหน่วยงานต้นสังกัดของผู้ที่เป็นบิดามารดาที่เสียชีวิต เงื่อนไขที่สี่นะครับก็คือบุตร ของครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบุญวัฒนา เน้นย้ำว่าต้องเป็นบุตรเท่านั้นนะครับ และเงื่อนไขที่ห้าก็คือผู้ที่อยู่ในความอุปการะของผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ต้องเป็นไปตามประกาศที่โรงเรียนกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่ให้ความอุปการะโรงเรียนนะครับไม่ได้หมายความว่า จะสามารถ สนับสนุน ในช่วงสั้นๆแล้วจะสามารถใช้เงื่อนไขข้อนี้ได้อันนี้ เป็นเงื่อนไขพิเศษที่สพฐกำหนดนะครับการสมัครเงื่อนไขพิเศษนั้นผู้สมัครจะต้องมาทำการยื่นใบสมัครด้วยตัวเองที่โรงเรียนบุญวัฒนา ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนที่จะสมัครเงื่อนไขพิเศษนั้นจะต้องทำการสมัครในระบบรอบทั่วไปให้เรียบร้อยก่อน และได้เอกสารทุกอย่างมาเพื่อประกอบการพิจารณา การสมัครเงื่อนไขพิเศษนั้น จะต้องได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการเท่านั้นนะครับมิได้หมายความว่าทุกคนที่สมัครเงื่อนไขพิเศษแล้วจะได้สิทธิ์ตามนั้นตามที่ประกาศนะครับอันนี้ขอทำความเข้าใจกับผู้ปกครองให้ทราบโดยทั่วกัน สำหรับกำหนดการรับสมัครนักเรียนรอบทั่วไปนะครับเราจะเปิดระบบนะครับในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วนความสามารถพิเศษนั้นจะมีการ เปิดระบบเพียงแค่ สอง วันนะครับคือ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม โดยสมัครผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับส่วนในระดับชั้นม สี่ นั้นนะครับก็จะเป็นห้วงเวลาเดียวกันนะครับก็คือ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการสอบ ระดับชั้นม หนึ่ง จะสอบในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับและวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนม สี่ นั้นจะสอบในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดต่างๆนั้นขอความกรุณาให้ผู้ปกครองได้อ่านและศึกษาพร้อมทั้งทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะครับมิฉะนั้นจะทำให้นักเรียนนั้นเสียสิทธิ์ได้ครับ สำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นนะครับ เงินบำรุงการศึกษาของนักเรียนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ ในส่วนของห้องเรียนทั่วไปนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท ทั้งม.ต้นนะครับ คือม หนึ่ง และม สี่ นะครับ อันนี้ จะมีค่าใช้จ่ายเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับ ผู้ปกครองสามารถติดตามรายละเอียดนะครับ การสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ผ่านเว็บไซต์โรงเรียนบุญวัฒนานะครับ และนี่คือตารางสอบนะครับที่จะปรากฏนะครับ หากมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับได้โดยตรงกับผู้รับผิดชอบตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏ อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ ครับที่จบลงไปนั้นก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการสมัครเรียนนะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทห้องเรียนทั่วไปนะครับ หากผู้ปกครองมีข้อสงสัยประการใดนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่เราได้นำเสนอไปในช่วงของการนำเสนอนี้นะครับ และโรงเรียนบุญวัฒนาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครองทุกท่านจะให้ความสนใจและให้ความไว้วางใจกับทางโรงเรียน รับบุตรหลานของท่านเข้ามาเป็นสมาชิกของโรงเรียนบุญวัฒนาในโอกาสอันใกล้นี้ครับ สวัสดีครับ